กิ Channel นะครับ วันนี้จะมา พามาดูองค์ปู่นะครับ ไปครับ ก็ดูพี่โจไปทำอะไรนู่น
คราวนี้เราก็มาถึงจำปาดงแล้วนะครับ มาถึงองค์ปู่แล้วครับ นี่ก็เป็น พระองค์จำลองนะครับเราจะสร้างองค์จำลองไว้นะครับ สร้างตรงนี้นะครับ วันนี้ตาก็มากับ มากับจิโกนะครับมากับจิโก อืมมาจากบ้านกกอกโน่นเนาะ
เดินทางนะครับ
มาจากกกอกโน่นนะครับ
พบกันอีกแล้วครับกับตา ตอนนี้เราได้มาถึง
นี่ก็ยัง ยังไม่ทำอะไรนะครับเพราะว่า
ตรงไหนนะครับตาจำปาดงเหรอ
ฮะ
ตรงนี้อะไรนะ
ตรงนี้แหละ
จำปาดง
หมู่บ้านจำปาดง
บ้านจำปาดงมาถึงแล้วนะครับ
นี่ครับ แต่มันอยู่ในระหว่างครับอยู่ในระหว่างนะครับ มันมันเป็นทุ่งมันเป็นทุ่งนามันเป็นที่ตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า มันจะ อยู่ในหมู่บ้านนะครับอืมนี่ก็ไฟก็เพิ่งมาติดนะครับเพิ่งมาติดนะครับไฟก็เพิ่งมาติดนะครับอืม อืม นี่ก็จะสร้างจะสร้างอะไร ที่ ก็ วางแผนไว้นะครับวางแผนไว้นะครับ ยังไม่ได้
เขาก็ขนย้ายกันมาได้สุดยอดเลยนะครับ
ใช่ ขนย้ายมาโอ้โหกว่าจะถึงตรงนี้นะครับ กว่าจะถึงตรงนี้ก็ ไม่ธรรมดานะครับ ลุ้นกัน ลุ้นกันตลอดนะครับ ลุ้นกันตลอดนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับมาดูที่ใหม่นะครับ มาดูที่ใหม่นะครับ นี่เขากำลังปรับที่นะครับ ปรับที่อยู่นะครับ ทางนี้บรรยากาศก็ดีนะครับดีนะครับ บริเวณกว้างครับกว้าง ก็มาถึงก็ บ่ายโมงพอดีเนาะ บ่ายโมงพอดีนะมาถึง มาถึงที่ อะไร <coughs> นาเขาป้าแตนนะครับนาที่นาเขาป้าแตนนะครับมาถึงก็บ่ายโมงครับก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกมา อืมนี่ก็พา พาเจ๊โกเขาพาเจ๊โกเขาเดินดูนะครับเดินดูอืมเดินดูนะครับ โกไปดูตรงนี้โกไปตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะแบ่งที่กันนะครับเป็นสองนะครับเป็นสอง มาดูครับที่ที่มันกว้างครับ นี่ก็เป็นที่ของเมเดนะครับ เป็นที่ของเมเดนะครับ ตรงนี้นะครับ ระหว่างป้าแตนกับเมเดแบ่งกันคนละครึ่งนะครับ แบ่งกันคนละครึ่งนะครับ นี่เป็นที่ของเมเด เป็นที่ของเมเดระหว่างป้าแตนกับเมเดแบ่งกันคนละครึ่ง
ครับ
มันจะไปจุดโน่น ที่เขา แล้วก็มันจะขึ้นไปตรงโน้น
ครับ
ไปถึงโน่นที่นะครับ
โอ้ยาวมากนะครับ
กว้าง กว้างมากนะกว้างนะครับ <coughs> นี่เขาก็ปรับ ปรับที่เลยนะครับปรับแล้ว เอาตอไม้เอาอะไรออกไปมาออกหมดเลยนะครับ
บรรยากาศดีนะตานะ
ครับบรรยากาศก็ดี
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศบ้านนอกๆบ้านนอกเราอืม
ๆบ้านนอกที่อบอุ่น
อืม โน่นแหละครับ
อันนี้คือเอาต้นกล้วยมามาปักไว้คืออะไรปลูกไว้เฉยเหรอครับ
โอ้เอามาปลูกไว้กลัวมันตายเอามาจากบ้านกกอก
อ๋อ อ๋อหลังบ้านนะนะ
เอามาจากบ้านลุงพลนั่นแหละ
ครับครับ
คือเรารื้อตรงนั้นออกมาแล้วก็เราก็เอามาปลูกไว้ อืม
อ่าครับ
เอามาปลูกไว้เผื่อเผื่อแล้วก็เราก็ค่อยย้ายไปนะครับ ครับ มันก็จะกว้างจะยาวไปถึงป่านู่นนะครับ
จากขอบถนนนั่นเลยอ่ะตา
ใช่ใช่จากถนนเลยติดถนนดำเลย
จากขอบถนนไปถึงไหนนะ
ป่านู่นนู่นนู่นป่านู่น
อ๋อ
จะมีสระน้ำอยู่
ครับ
จะมีสระน้ำอยู่
อืม
จะมีสระน้ำอยู่นะครับ
กว้างเหมือนกันนะฮะ
ครับ ก็เวลาทำอะไรแล้วก็เขาก็จะมาติดนะครับ เดินมาดูตรงนี้ก็ได้เดินมาตรงนี้ก็ได้
โอ้พี่เจ้า
อีกหน่อยต้นไม้เยอะต้นไม้โตก็ ต้นไม้โตก็มันก็จะลดมีการอาการเออร่มเย็นขึ้นมา
ร่มรื่นนะ
แล้วเขาก็จะปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆปลูกรอบถนนแล้วก็ปลูกขอบสระ
ตาพาชม
ขอบสระก็ปลูกกอไผ่ด้วย ปลูกกอไผ่ด้วย
ชมชม
มันมันเหมือนเราก่อก่อสร้างใหม่ พอเราย้ายมา เราเราย้ายมาเราก็ มาทำใหม่ มาทำใหม่นะครับ
พี่เจ้าพี่เจ้าเขินอะไรเนาะพี่เจ้า พี่เจ้าเขินอะไรเนาะ
เจ้าก็ชอบเขินนะเวลา
เขินจะเอาน้ำให้สาวไม่กล้าให้เดินหนี
อ่า เวลามี
เดินหนี
เอฟซี มา
อันนี้เป็นบ่อน้ำเหรอ
เป็นสระน้ำแล้วเราขึ้นไปตรงนี้ก็ได้ขึ้นมาดูได้ ขึ้นมาดูเลย
อันนี้ลุงลุงขุดไว้เหรอ
ไม่คือเขาเขาขุดไว้ก่อนแล้ว
ขุดแล้ว
คือมันเป็นของ เพียงแต่เรามา เราเรามาทำให้มัน
สวยขึ้นกว่าเดิม
ใช่นี่เรามาแต่งใหม่
แล้วจะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไหมครับ
ปลามันมีอยู่ตรงนี้ปลานะมันมีตรงนี้ น้ำนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นที่นานะครับตรงนั้นก็เป็นของเมเดไม่รู้เป็นเมเดจะ
ทำอะไรอ๋อตรงนี้ครับที่ไถนะ
เออ ใช่ ที่ไถน่ะ มันเขาก็จะแบ่งกันอย่างนี้นะแบ่งกันตรงมาอย่างนี้
ครับ
คนละครึ่ง นี่จะเป็นน้องสระน้ำ
อันนี้มีปลาให้ตา
มีมีแต่เป็นปลาธรรมชาตินะ
เข้ามาปล่อยหรือมีอยู่แล้วครับอ๋อปลาธรรมชาติ
เป็นปลาธรรมชาติยังยังไม่ใช่เป็นปลาที่เราเลี้ยง
ครับ
เป็นปลาธรรมชาติด้วย
ต้องปล่อยเพิ่มอีกหน่อยนะ
ต้องปล่อยเพิ่มแล้วก็เวลา มาก็ มันก็จะมีกับข้าวกับน้ำ
ไปถึงไหนยาตายาวไปถึงไหนไปนู่นอีกเหรอ
ติดป่านู่นนั่นก็
เขตต้นไม้เนี่ยครับ
ไม่ ข้าวแล้วข้าวแล้วก็ใช่นะ
ไปอีก อ๋อ
ใช่มันจะติดคันเทนาตรงโน้นเลยติดป่าเลย
อ๋อที่ไถเข้าไปเป็นทางนี่ใช่หมดมั้ง
ใช่หมดเลย
อือหือ
ติดป่า ก็สิบหกไร่นะ สิบหกไร่มันก็กว้างอยู่นะ
ครับ
ก็แบ่งกันคนละแปดไร่
บรรยากาศดี
แบ่งกันคนละแปดไร่ ที่ตาขอว่าขอกับเมเดย์ให้ให้น้องให้น้องเขาจากงาน ให้น้องกี้นะที่แม่ที่ที่แม่แม่น้องกี้นะว่าให้คุยกับเมเดย์ตาก็คุยกับเมเดย์แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องราคา
ครับครับ
เรื่องราคายังไม่ได้คุย
ครับ
ก็
นี่ครับบ้านน้อยตา
ก็ไม่ได้
อันนี้บ้านของตาใช่ไหม
ใช่ ก็โอเคครับก็เลย
เดี๋ยวก็ว่ากันอีกที
อ้าวตกลง อืมแล้วค่อยว่ากันอีกที
บรรยากาศครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปไปเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ